สวัสดีจ้า วันนี้คุณตาจะมาขอบคุณและก็ให้พรวันปีใหม่นะจ๊ะ
พูดได้ตายนั้น
อืมได้
ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมก็คนตายได้นานแต่ผมไม่ได้แรงตายแรงไม่ค่อยเป็นแล้ว มันติดมันติดลิ้นแรงไม่เป็น มาแล้วไม่รู้กี่ เดือนกี่ปีแล้วตายเพราะแรง แรงแต่ภาคกลางกับแรงภาคอีสานน่ะเนี่ย ตายแรงไม่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้ ขอบคุณนะครับทุกคน ที่ได้ยินนี่คือเสียงผม เสียงจำนงมาจุมนุ่ม โรคบอกไอ้แรงตายก็ฟัง แรงไม่ค่อยเป็นแล้วตายกันนี่ ขอบ ขอบคุณที่ติดตามยูทูบของผม ขอให้ทุกคนนั้นมีแต่ความสุขมีความเจริญตลอดปี ก็รอร่องพันห้าร้อย
หกสี่แล้ว
หกสิบสี่นะครับ ทุกๆคนนะครับก็ให้มีร่างกายแข็งแรงสุขภาพสมบูรณ์ ไม่เจ็บไม่ไข้ก็เจอโรคไปก็ให้ไกลขึ้นเจอความกายก็ให้ง่ายราบรื่นนะครับ ผมขออวยพรวันปีใหม่ให้พวกท่านทุกคนครับ ขอบคุณครับ พูดทุกทุกทุก ท่านที่ติดตามอะไรนะ รูปของผม ผมมาแรงมาอะไรเป็นแล้วตาย
พูดกลางนี่แหละ
พูดตะพูดกระปากกลางอยู่ได้ตลอดใต้พูดไม่เป็น เออพี่น้องที่ติดตามยูทูบนะ ขอให้มีความสุขมีความเจริญ รุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บอย่ามารบกวน ร่างกายขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงให้มีความสุขมีความเจริญตลอด ปีพศสองพันห้าร้อย
หกสิบสี่
หกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม พอแล้ว
เอาผมพูดอวยพรแค่นี้เหรอ
พูดได้แค่นี้อ่ะ
เดี๋ยวเขาบอกได้ต่อติดตาม YouTube ผมต่อไปนะครับ
เออจำอยู่ โอ้ยไม่เป็นรู้แล้ว
สวัสดีค่ะน้องๆแซดบูธขา เรา เราเรา เราทั่ว ทั่วเราคนโหลมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแล้วคุยกับน้องๆแซดบูธสิคุย
คุยไม่เป็นตัวหรอ
ใช่
เหรอ คนชื่อพีชนี่ใครอ่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสวนของเราจ้า
เตรียมอุปกรณ์เลยไปเลย มีฝาปิดนะ
เออทำอย่างนั้นนี่ทำพวกอย่างนี้แล้วโกน เออทำปากงั้นแล้วโกนไม่เอาบ่อมไม่ได้ไปโกนเข้าไงเรา ยังไงผ่านไหม ผ่านไหม ชอบยิ้มแก้มปริเลยมึงเอ้ย เขาขัง
ไม่กู้ไม่รู้จักลูกจอด
พ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ว่า
อืม
หกสิบเจ็ดสิบแล้ว
เท่าไหร่แน่
น้ำใจ อนง ไรถอยรงเหมือนน้ำเดือนยี่
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคุณตาด้วยนะ